สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมพรานหมีเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ป่าผักหนามนะครับ จะมาเอาผักหนามไปผัด เป็นเมนูเที่ยงนะผม ผมก็เตรียมเครื่องมาจากบ้านแล้วนะฮะ หลังจากที่ทำเวียกทำงานอยู่สวนเสร็จ ก็จะลงไปทำกับข้าวอยู่ที่นู่นนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับผมว่า ผักหนามจะมีให้เก็บไหม นู่น น้อง หมาผมก็ลงมาด้วยนะผมนี่ ไปไหนไปด้วยเลยนะ ไม่ว่าจะขึ้นสวนยางขึ้นป่าขึ้นเขาก็ยังมาด้วยนะฮะ มานี่ มา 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 โอ้โห เงียบนะครับผม เงียบกริบ <laughs> ถ้ามีขนมนี่วิ่งมาไวมากเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นป่า หน่อไม้ไร่นะครับผม นี่ นี่จะเป็นป่าหน่อไม้ไร่ที่นำมาปลูกนะผม ก็นำมาปลูกจาก อ่า นำมาจากภูเขามาปลูกอยู่ตรงบริเวณนี้นะฮะ เนี่ยฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะผม เนี่ย คือถ้าไม่อยากเดินขึ้นไปป่านะ เราก็จะมาหาหน่อไม้อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ นี่ หน่อไม้ไร่ก็กำลังออกสวยๆเลยนะครับ นี่ หน่อไม้ไร่แทงขยูขยะนะครับผม ไม่ใช่แค่กอเดียวนะ กอฝั่งนู้นก็มีนะครับผม นี่ อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะฮะ อยู่ตรงบริเวณ อ่า นี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอ่า ผักหนามนะผม ไม่ว่าจะเป็นผักหนาม ไม่ว่าจะเป็น หน่อไม้นะผม นี่ไม่จำเป็นต้องเดินขึ้นไปไกลนะครับ ถ้า จะมาหาแกงเฉยๆนะครับ แต่ ใครมาก่อนก็ได้ ใครมาช้าไม่ได้นะครับผม <laughs> ส่วนมากชาวบ้านก็จะ แวะเวียนลงมาหาอยู่เรื่อยๆนะครับผม แวะเวียนลงมาหาอยู่เรื่อยๆนะ คือใครก็หาได้นะครับ เขาไม่ได้หวงกันนะครับสำหรับ หน่อไม้นะครับ เดี๋ยวเก็บผักหนามกันครับผม วันนี้จะเสนอเมนูผัดผักหนามใส่หน่อไม้ใส่หมูใส่ไข่ไก่อารมณ์ดีของผมนะฮะ โอ้โหรองเท้าบูทก็น้ำเข้านะผม เมื่อวานนี้ก็ พาบ่าวรันนี่ไปนะผม พาบ่าวรันนี่ไปหาหน่อไม้นะ ไปโดน หนามเกี่ยวรองเท้าขาดเลยนะผม ผักหนามก็จะเอาแต่ สวยๆนะผมวันนี้ไม่เอาเยอะนะ จะเอาแค่กำเดียวนะครับ แค่จะไปทำกับข้าวกินตอนเที่ยงนะครับผม ก็เลย ไม่ได้เอาเยอะนะ นี่ ผักหนามก็จะมีประมาณนี้เลย หน่อเล็กหน่อใหญ่เอ้าไม่ใช่ ยอดเล็กยอดใหญ่ก็มีนะผม ผักหนามนี้เก็บได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับผม ผักหนามนี้เก็บได้ตลอดทั้งปีเลย เอาไปทำเป็นผักหนามดองก็ได้นะผมเอาไปทำเป็น เอ่อ ไปผัดนะผมไปผัดก็ได้นะ นี่ครับผม ผมก็เอาประมาณนี้แหละ ตอนนี้ผมก็ได้ผักหนามมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ก็จะเอาแต่พอแกงนะครับที่ผมเอาประมาณนี้เพราะว่าผมจะไปเอาหน่อไม้ใส่ด้วยนะผมผมจะ แกงรวมกับหน่อไม้นะผมก็เลยเอาประมาณกำหนึ่งเนี่ย กำหนึ่งก็สวยๆนะผมถ้าประมาณนี้ก็ห้าบาทแล้วนะนี่ ตลาดเขาขายห้าบาทนะ โอ้โหบรรยากาศดีๆนะครับผมอยู่ตรงบริเวณนี้นะ ร่มเย็นร่มรื่นมากๆเลยนะฮะเนี่ย มีทั้งเสียงนกเสียงลมนะครับผม ครบจบเลยที่มันเย็นเพราะว่าตรงนี้จะเป็น แหล่งน้ำนะครับผมเป็นน้ำ เป็นน้ำผุดน้ำบ่อ น้ำที่มีตลอดทั้งปีครับมันก็เลย เย็นนะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ แต่ถ้าออกไปข้างนอกนี่ก็คือร้อนนะครับผมถ้าออกไปข้างนอกก็คือร้อน ยิ่งตอนนี้แบบ พายุออกแล้วแต่ ก็ยังมีเสียดเสี้ยวอยู่นะผมก็ยังมีลมแบบ ลมกระโชกแรงนะครับ ก็ยังมืดมืดคลึ้มอยู่นะผม มืด กลับมาแล้ว โอ้โห นี่ครับผม มืดมาอีกแล้วนะ ตอนนี้ ลมก็กำลังมาเหมือนกันนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ตกนะผม เมื่อวานนี้ก็ตก ตกตั้งแต่ช่วงหัวค่ำนะครับ นี่ จนมาถึง ตอนนี้ก็มืดมาอีกแล้ว ไป เดี๋ยวไปเจอกันที่กระท่อมสาวเมินกันเลยดีกว่านะครับ ผมก็จะใช้เวลาระยะเวลาในการเดินทางลงไปก็ประมาณสักสิบนาทีนะครับ เพราะว่าห่างจากตรงนี้ก็ ไม่ได้มากสักเท่าไหร่นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นป่าสวนยางของชาวบ้านนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีลำธารนะครับผม ลำธารที่มีน้ำไหลตลอดทั้งปีเหมือนกันนะครับ เนี่ย น้ำใสมากเลยนะครับผม สุดยอด เนี่ย น้ำก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ นี่ เหมาะแก่การมา นั่งเอาเท้าแช่น้ำชิลๆถ่ายรูปนะผม เนี่ยฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันนะ เนี่ย ก็ไหลลงไปนู่น ลำห้วยกลางหมู่บ้านของผมเลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนยางทั้งหมดนะครับ น้ำมันนี้ก็จะไหลมาจากภูเขา แล้วก็อ่างเก็บน้ำรวมกันนะครับผมก็จะไหลลงมาจากใส่ตรงนี้ นี่ครับผม ถ้ามาเส้นนี้ก็กว่าจะถึงกระท่อมสาวเมินของผมนะ ทางดีๆก็มีนะผมเป็นทาง ลาดยางนะแต่ผมก็ชอบแบบสมบุกสมบันนะฮะก็เลยมาเส้นทางประมาณนี้เลย ต่อ อันนี้ก็จะเป็นที่เลี้ยงปลาของชาวบ้านนะครับผมเนี่ย ก็จะเลี้ยงปลา ปลาปลาปากนะครับผมบ้านผมเรียกว่าปลาปากแล้วก็ปลานิลรวมกันนะฮะ และที่มองมาจากนี้ก็คือวิวภูเขาทั้งหมดเลยนะครับผมเนี่ย ในช่วงเช้าๆมีทะเลหมอก สวยมากครับผมตรงนี้นะเหมาะแก่การมานั่งชิลเหมือนกันนะผม นี่ ชุมชนในหุบเขานะครับผมชุมชนของผมชุมชนของพรานหมีนะผม มีแต่ภูเขาล้อมรอบนะผมรวมไปถึงอ่างเก็บน้ำแหล่งน้ำก็เยอะเหมือนกันนะฮะ เนี่ย ตรงนี้ก็ จะเป็นที่เลี้ยงปลาเหมือนกันนะผมหนูนกระท่อมสาวเมืองของผมมองไปก็เห็นนะฮะหนูน นี่อันนี้ก็เลี้ยงปลาเหมือนกันนะครับปลานิลนี่โอ้ปลาเยอะมากเนี่ยตัวใหญ่ๆนะครับผม โน่นกระท่อมสาวเมิน เหมือนมีคนอยู่นะครับผมกระท่อมสาวเมินนะเดี๋ยวไปดูกันว่าใครอยู่ ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงยังกระท่อมสาวเมินแล้วนะผมตอนแรกคิดว่าคนอยู่นะ น่าจะมีคนมาเลี้ยงวัวแต่ที่ไหนได้ผมตาฝาดนะผม ทางลงก็โอ้โห มาถึงกระท่อมสาวเมินแล้วก็ ลงไปหยามปลาในซ่อนกันต่อนะผม ลงไปหยามปลาในซ่อนในไส้นะ บรรยากาศก็คือแบบโอ้โหจะร้อนอะไรเบอร์นี้นะผม พอตกเย็นมาฝนตก พอสายมาแดดร้อนโอ้โหสุดยอด บรรยากาศนะฮะ เนี่ยผมเสี่ยงต่อ เสี่ยงต่อ การป่วยมากเลยนะฮะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวแดดเดี๋ยวหนาวนะฮะ สรุปคือตอนนี้ก็ ไม่ได้ปลาสักตัวนะครับผม คลิปที่แล้วก็ ไม่ได้ปลานะ มาคลิปนี้ก็แห้วเหมือนเดิมนะครับโอ้โห สองวันติดแล้วนะครับที่เอ่อ ไม่ได้ปลานะครับผมสองวันติดแล้วนะ ไม่รู้ว่าปลามันไปไหนนะผมเนี่ย อันนี้ก็จะได้ไหมฮะไม่มีปลาเหมือนกันนะครับผม โอ้โห ปลาไม่มีเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูอันนี้ครับผม อันนี้ก็เป็นอันสุดท้ายของวันนี้เลยนะ มีไหมเอ่ย โอ้โหมีแต่หอยเชอรี่นะผม อ๋ออย่างว่านะผมปลามันโดนปลามันก็จะม่นออกนะผมเนี่ยเพราะว่าตรงนี้มันขาดมันหักนะฮะนี่ ปลามันน่าจะม่นออก ไป งั้นก็จะไปทำกับข้าวกินกันเลยดีกว่านะผม ในเมื่อหยามปลาไม่ได้นะผมหยามปลาไม่ได้ ก็จะ ไปผัดผักหนามกับหน่อไม้กันเลยดีกว่านะฮะ โอ้โห ไม่ไหวครับผมแดดร้อนมากในวันนี้นะ ยังดีที่ไม่ได้ขึ้นเขานะผมถ้าขึ้นเขาเนี่ยโอ้โห ต้องเดินติดลำห้วยแน่นอนนะครับอากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อน โอ้ ร้อนมากครับ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ผมจะนำมาทำกับข้าวในวันนี้นะครับผมก็จะมีหน่อไม้ที่ไปหามานะผมแล้วก็มีมะเขือเทศมีไข่ไข่ไก่อารมณ์ดีที่เลี้ยงไว้ในบ้านนะผมอันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุง แล้วก็หมูนะผมนี่ คือผมไม่ได้พกข้าวมาด้วยนะครับส่วนมากก็จะมาทำกับข้าวกินที่นี่เลยนะฮะ หุงข้าวหุงข้าวอยู่นี่นะนี่อันนี้ก็จะเป็นข้าวที่ผมนำมาไว้นะผมก็จะเป็นข้าวสวยนะ ข้าวสวยหรือว่าข้าวเจ้านั่นเองนะครับ น้ำผมก็เอามาไว้เป็นถังใหญ่เลยนะผม ก็จะทำการล้างข้าวนะผม มา เดี๋ยวเรามา ซอยหมูกันเลยดีกว่านะครับผม เดี๋ยวเรามาซอยหมูกันครับ หมูก็จะทำเป็น ชิ้นพอกินพอกินนะครับผมก็ไม่ได้เล็กมากเกินไปผมชอบแบบ ชิ้นหมูใหญ่ๆนะฮะ แต่ว่ามีดผมก็ไม่เข้าเกินนะผม เนี่ย ปาดอะไรก็ไม่เข้าเลย มีดเล็กผมก็ไม่ได้ถือมาด้วยนะผมปกติผมจะติดไว้นะขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะทำการใบ้หน่อไม้นะนี่อันนี้ก็จะเป็น หน่อไม้ไร่นะผมหน่อไม้ไร่บวกกับหน่อไม้โฮะนะ ผมก็จะตัดเอาที่ มันบ้องอ่อนๆนะครับอันไหนที่บ้องแก่ผมก็จะไม่เอานะหน่อไม้ก็เอาไม่เยอะนะผมหน่อไม้ก็จะเอาประมาณนี้แล้วก็ เอาไปผัดรวมกันกับผักหนามนะครับ โอ้โหข้าวพดบอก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 น่ากินมากเลยนะฮะเดี๋ยวเปิดดูก่อน อีข้าวก็ใกล้จะสุกแล้วผมแต่ว่าผมใส่น้ำเยอะเกินไปนะจริงๆคือต้องใส่น้ำน้อยกว่านี้นะแต่ว่าผมใส่เยอะมาก อุปกรณ์ในการทำกับข้าวของผมก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผักหนาม ไข่ มะเขือเทศ แล้วก็เป็นเครื่องปรุงที่ผมเตรียมมาจากบ้านนะครับผม นี่แล้วก็จะมีหน่อไม้ มีเนื้อหมูนะครับ เหลือที่อย่างเดียวนะผมก็เหลือแค่ข้าวสุกนะ พอข้าวสุกเสร็จปุ๊บผมก็จะ เอาอุปกรณ์ทุกอย่างลงไป คโลนโฮมเดียว แล้วก็ปรุงรส แล้วก็เอาออกมากินนะครับผม โอ้ หน้าก็ดำๆนะครับผม ช่วงนี้ตากแดดตากลมเยอะ รู้สึกว่าหมูของผมก็จะสุกเลยนะผม ผมก็จะเอาอันนี้โรยลงไปเลยนะฮะ โอ้โห รสชาติ อร่อยไม่ต้องพูดถึงนะครับผม นี่ ทีนี้ก็รอให้ผักมันยุบตัวก่อนนะฮะ หลังจากที่เมื่อกี้ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมากินข้าวกันเลย หน้าตาอาหารก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม เป็น ผัดผักหนามนะครับ ผัดผักหนามใส่ทุกอย่างเลยนะครับผม เป็นผัดผักหนามรวม ผัดพริกแกงผักหนาม ใส่หมูนะครับผมไปเดี๋ยวมาชิมกันครับผม อือหือ อร่อยมากครับผม ผักหนามนี่ก็จะกรึดกรึดนะครับผม ผักหนามนี่จะกรึดกรึดเหมือนกัน อืม อืม แต่ว่าผักหนามนี่ต้อง อ่า ต้องปรุงสุกนะผม ผักหนามต้องปรุงสุกนะ ไม่ว่าจะกรณีใดก็ตามนะครับ ผักหนามต้องปรุงสุก ผักหนามมันอยู่ในน้ำนะผม ไม่รู้ว่าน้ำ อ่า มาจากไหนบ้างนะฮะ จากรากไม้จากนู่นนี่นั่น เราต้องทำสุกนะผม โอ้กับข้าวอร่อยมากๆเลยนะครับ ไม่ได้กินข้าวที่กระท่อมสาวเมินก็ค่อนข้างที่จะนานมากๆแล้วนะฮะ ถ้าคุณแอร์แบ็กดูอยู่ก็ เรียนเชิญนะผม กระท่อม สาวเมินพรานหมี พร้อมต้อนรับคุณแอร์แบ็กนะฮะมาเลย แอร์แบ็กทำกับข้าวอร่อยนะผมจะอยากให้คุณแอร์แบ็กมาทำกับข้าวให้กิน นี่ อื้อหือ กินข้าวไปด้วยชมบรรยากาศสวยๆไปด้วยนะครับผม อืม อ๋อ เผ็ดนิดนึงนะผม ใส่พริกเยอะเกินไป ขนาดผมใส่แค่ เกลือแล้วผมเกลือผงปรุงรสแล้วก็พริกแกงนะก็ยังอร่อยเลยไม่ได้ใส่รสดีไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับส่วนไข่ของผมนะครับ ยังไม่ใส่นะผมเครื่องคือเยอะแล้วก็เลยไม่ได้ใส่ไข่นะครับเอาไว้ใส่รอบหน้านะผมไว้ใส่ต้มมาม่า อืม อืม อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ไร่นะผม หน่อไม้ไร่ที่ไปหามานะ หน่อไม้ไร่ก็จะอ๋อออกหมด ไม่เป็นไรนะผมนี่ เราก็จะได้แบบนี้เลยหน่อขาวๆแบบนี้เลยนะฮะ อ๋อ อืม อร่อยนะครับผม อืมแข็งมาก หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับผมผมก็จะไป ทำเวียกต่อนะเวียกวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมวันนี้ก็จะขึ้นไปเก็บฟืนนะครับเก็บฟืนเพื่อที่จะเอาลงมา ต้มหน่อไม้ขายนะครับไป สำหรับคลิปนี้และ อี พี นี้ก็จะมีประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับผม สวัสดีครับ